อะไรลูกรออะไรกันอุ้ย
อุ๊ยมีวัตถุ
รออะไรกันรออะไรกันรออะไรกันโอ้ยจ๋า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอมารีวิว รีวิว สาวน้อย
อืมแห่ง The Sunday Review นะคะ
สาวตัวน้อยด้วย แห่ง
จำได้ไหมคะ
The Sunday View
จำตัวนี้ได้ไหมคะ <laughs> พี่เสือจำได้แน่นอนแต่ตัวนี้จำได้ไหมคะ
พี เอฟ ซี ก็จะรู้จัก พี่เสือใช่ไหม
พี่เสือ
reception สาวผู้ต้อนรับแขกเก่งมากค่ะ
ใช่ นี่แหละ
ตอนนี้พี่เสือนะคะ
มีเพื่อนแล้ว
ปุ๊กปิ๊กมากค่ะ
ปิดมาก
และส่วนส่วนตัวตาหวานหวานยิ้มช่วยๆ อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
หนูหนูได้เข้ากล้องแล้วเหรอคะ หนูได้เข้ากล้องจริงๆเหรอคะ
อุ๊ย อุ๊ย ทุกคนสู้กล้องค่ะ
จริงเหรอคะหนูได้เข้ากล้องโอ้ยดีใจจังเลยค่ะ
สู้กล้องค่ะ นางดุกดิกนะคะ กับพี่เสือนะคะ เป็น reception สาวน้อยนะคะ ซึ่งตอนนี้
เดี๋ยวจะมารีวิว
ตัวไม่น้อยแล้วค่ะ
ใช่ทุกคนดูหลังกันนะคะตั้งแต่น้องดุ๊กดิ๊กไปทำหมันมาเป็นยังไงบ้างคะอันนี้คือผอมลงแล้วนะคะเพราะว่างดข้าวอะค่ะตอนนี้
อุ้ย มาข้าวหันมากิน
งดข้าว
อย่างอื่นแทน <laughs> พี่เสือดุกดิกนะคะ ตอนนี้อยู่กับเรามากี่ปีแล้วนะ จากหมาหลงในวันนั้น
อืม
โอ้เราไม่มีคลิปต้นต้นเรื่องของน้องดิกให้ดูเนาะ
อืมใช่
น้องดิกนี่ได้รับการรีวิวหลายรอบแล้วนะคะ ส่วนพี่เสือเนี่ย พี่ๆก็จะรู้จักกันดีมากแล้วนะคะ ขาดแม่แบ็กอีกหนึ่งตัว
อืม
ตอนนี้แม่แบ็กเป็นโฉด <laughs> เพราะว่าลูกๆโดน
เป็นโสดแล้วแม่แบ๊ก
พี่ๆใจดีรับเลี้ยงหมดแล
เลี้ยงหมด้แล้วนะคะ
ว
น่ารักทั้งนั้นเลยลูกแม่แบ๊กอะ เป็นไปเป็นเสียที่กรุงเทพก็มีนะคะ
หลังจากที่พาสาวๆไปทำหมันนะคะ เราก็จะเห็นไซส์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ
อืม อื ม โดยเฉพาะด้านหลัง
โดยเฉพาะ
นี่ค่ะคนนี้ค่ะ
แม่แม่จะให้แบบถ่ายด้านหลังตลอดตลอดเลย นี่นะคะ ถังแก๊สน้อยของเรา
ใช่นี่ผอมลงแล้วนะคะตอนแรกอ่ะอ้วนกับปุกลุกคราวนี้เราเราไม่ให้น้องทานข้าวนะคะ
แต่ให้เรา
ก็จะเป็นเนื้อแทนเนื้อ
เนื้อเหรอ
เนื้อพวกหมูอะไรเงี้ยพวกไก่
อ่ะถ่ายด้านหลังคู่กันสิ
<laughs> แล้วก็จะเป็นอาหารเม็ดซึ่งก็จะเบื่อๆแล้วอะค่ะอาหารเม็ดก็จะเบื่อๆส่วนข้าวสวยก็เลิกกันเลิกเลิกกันชั่วคราวก่อนเนาะ ข้าวสวยก็แม่อย่าถ่ายนานนะก็หันมาดูหน้ากัน แม่จ๋า แม่ทำแม่ผม
ไม่ถ่ายแต่ด้านหลังล่ะคะถ่ายด้านหน้าหนูหน่อยค่ะ
ยิ้มหวานมากเลย
ยิ้มหวานชูกันกับพี่เสือพี่เสือหันมาหามองกล้องเลยลูก
มาพี่พี่เสือหัน
พี่เสือ
เขินน่ะพี่เสือจะชอบเขินกล้องตลอดเลย
พี่เสือเป็นพี่ใหญ่นะคะถึงจะเป็นตัวเล็กแต่ก็เป็น พี่ใหญ่ที่เป็นคนชักนำทุ่กคนเข้าสู่วงการ
ใช อืมเซเคิลเช้า
น้องดิ๊กก็เช่นกันโดนพี่เสือ
ใช่
อนุญาตและชักนำเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ
พี่เสือจะคอยสอนด้วยนะคะเพราะว่าดุกดิกอาจจะชอบเห่าพอเห่าปุ๊บนี่พี่เสือเป็นจ่าฝูงมาจัดการเลยบอกว่าห้ามเห่าห้ามเห่า
ห้ามเห่าเราก็มีมารยาทแขกเขาจะรำคาญค่ะ
ใช่ อยากอยากถ่ายให้เห็นตอนนั้นมากเลยอะที่แบบว่าดิกเห่าปุ๊บพี่เสือเข้าชาร์จตัวเลยว่าห้ามเห่า
เงียบๆน้องดิ๊กก็จะเชื่อฟังพี่เสือเป็นพิเศษค่ะ
เออเงียบๆนะน่ารักมาก ใช่
นี่นะคะ
นี่ค่ะลิกลิกก็เช่นค่ะ
อ่ะทุกคนยิ้มค่ะ
อ่ะยิ้มค่ะเร็วๆยิ้มเข้ากล้องหน่อยค่ะเออ
พี่เสือก็จะล็อกแรกหน่อย ถ่ายเสือทำไมคะถ่ายเสือทำไมคะ พี่ดิ๊กยิ้ม
วันนี้ อืม เขินจังเลยอะค่ะ แม่จ๋าเสือเขินเสือไม่ค่อยชอบเข้ากล้องเลยเด็กๆนี่นะคะแล้วก็ นี่ วันนี้เราก็จะทำสเต็กให้น้องๆนะคะเนี่ย ย่างสเต็กหมูให้เด็กๆทานนะคะเหมือนพี่ขามพี่ตูมที่พี่ขามพี่ตูมตอนเด็กๆก็ชอบทานสเต็ก
พี่ค่ะพี่ตูมไม่ได้มานะคะเพราะว่า
อืม
เหนื่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
แม่หมิวกับน้องมดเหนื่อยค่ะ <laughs> มาแต่ละตัว
งั้นเดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้วใช่
มาแต่ละตัวก็จะ ลำบากนิดนึงเพราะว่าน้องตัวใหญ่
ช่วงช่วงนี้น้องตูมตัวใหญ่ค่ะพลังงานน้องตูมคือล้นเหลือมากคือตอนนี้คือ
รักน้องรักน้องค่ะรักน้อง
อ๋อรักน้องจริงมันไม่มีเห็บไม่มีหมัดหรอกลูกไม่ต้องทำท่ากัดก็ได้ลูกดูแลกันอะดูแลดูแลน้องอะทำท่าดูแลกันก็ได้
อุ๊ยชับชึงชับชึง
จับชึงอะน้ำตาจะไหล
เดี๋ยวเราดูแล สองสาวเสร็จแล้วเราก็จะกลับไปดูแลสองหนุ่มที่บ้านกันต่อนะคะ
ใช่ นี่ก็จะทำอาหารให้น้องทานก่อนนะคะแล้วก็จะทำไปเผื่อพี่ขามพี่ตูมด้วย
สวยไหมคะ มา
ง่ายสเต็กเราย่างเสร็จแล้วนะคะ
สเต็กของเด็กๆค่ะ
เด็กๆค่ะ
อ้าวหนูอยากกินหนูอยากกินค่ะดิกบังกล้องนะลูก
ไหนๆลงก่อนดิพี่ดิ๊กมานี่พี่ดิ๊กมานี่พี่ดิ๊ก
หนูชอบสุก
โอเค พี่เสือกินไหมพี่เสือไม่ค่อยกินพี่เสือ หนูอิ่มแม่หนูลดน้ำหนัก นะพี่เสือไม่ค่อยกิน
เริ่มแล้วนะพี่ดิกพี่ดิก
พี่ดิ๊กต้องลดน้ำหนักนะลูกพี่ดิ๊กอ้วนกว่าใครเลย
พี่เสือก็จะกินแต่พี่เสือกินเป็นคนอันนี้มารยาทดีนะคะ
เออ พี่ดิ๊กพี่ดิ๊กเริ่มไร้มารยาทแล้วพี่ดิ๊ก พี่ดิ๊กห้ามห้ามขึ้นตรงนี้
คัดนะคะทุกคนคัดนะคะ
พักก่อน
หันมาอีกทีหนึ่งพี่ดิกอยู่บนโต๊ะค่ะ อ่าสเต็กฝีมือแม่อร่อยฝุดๆเลยเดี๋ยวเราจะมีไปฝากพี่ขามกับพี่จูมด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวเราไปดู ว่าพี่ขามกับพี่จูมจะชอบแค่ไหนนะคะ ไปดูกัน อ่ะอันนี้ให้แม่ป้อนลูกสาวก่อนนะ
พี่พี่พี่ ดูพี่เสือคลานนะคะกับน้องบิ๊กคลานค่ะดูค่ะ ใครจะมีมารยาทกว่ากันนะคะสรุปเลยสุดกับพี่เสือ
สภาพจุนแม่หลังจากที่เลี้ยงดูปูเสือลูกสาวที่รีสอร์ทมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็กลับมาเลี้ยงดูปูเสือลูกชายที่บ้าน
สเต็กของโปรด
นานๆทีจะได้กิน นานๆทีจะได้กินแม่
โอ้ย
พ่อก็ไม่ทำให้กินสักทีเลย
โอ้ ยตุ้มงับมือ
แม่แม่ไม่ให้จูมอ่ะ
โอ้ย โอ้ยอะตุ้ม
ตูมงับจริงๆนะ ช่วงนี้ตูมแบบงับแรงมากเจ็บมาก ต้องโยนให้กินอ่ะ แบบไม่ไหวอ่ะ
โอ้ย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 
จริงตูมเจ็บนะลูก
ถามใจเย็นๆลูก
วันนั้นนะน้ำมูหูเลยนะน้าเอาขนมให้กินอ่ะ แล้วตูมอ่ะไม่งับขนมอ่ะตูมมางับมือน้าน่ะ
เอออ่ะดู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 
เมื่อก่อนตูมเป็นผู้ชายละมุนละม่อมน่ะ
ดูดู ไม่สามารถงับกลางอากาศไปแล้วเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยได้ทุกตัวเลยงับกลางอากาศ
เนี่ยสอนอย่างเงี้ยมันถึงงับมือเรา เฮ้ย ไอ้ลูกชาย
ไอ้เด็กชายอร่อยไหมสเต็กแม่ อร่อยไหมชมก่อน
ดูจากสภาพไม่ทันได้ชมเลยฮะ
หมดในพริบตา อุ้ยอร่อยอ่ะ หมดเดียวครับ
หมดแล้วเหรอทำไมหมดไวอย่างนี้อ่ะ
เอ๊ะ หมดแล้วนะ รักไหมถ้ารักเดี๋ยวพรุ่งนี้กินอีก
จริงเปล่าแม่สัญญาแล้วนะเนี่ย ไม่พอเลยขอขนมอีกหนึ่งถุง
เอาเหรอ
นะป้อนค้างไว้เมื่อคืนอ่ะเอามากินให้หมดซะจบจบไป
รอแป๊บนึง
ให้มันจบจบไป
รอแป๊บนึงนะ กินขนมอีกก่อนอันนี้หมดละอันนี้หมดละอันนี้จะไปทิ้งแล้วจะไปที่ขยะ
มีความวุ่นวีวุ่นวาย
นั่งพี่ขามนั่งดี
เนี่ยนะมูหูไงเมื่อเมื่อคืนอะแบบว่างับมือน้านะเลยไม่ต้องกินเย็บ นะอ้วนใจร้าย
ๆโอ้ย ตู
ตูมลูกผู้ชายละมุนละม่อมหายไปไหนอะ
เคี้ยวหรือเปล่าตูมเคี้ยวหรือเปล่าเมื่อกี้
กลืนเลยอะ
ไม่เคี้ยว มันจะมีอาหาร อาหารมันไม่ย่อย
เป็นเป็นเรื่องของอนาคตแม่ มันจะย่อยหรือไม่ย่อยอ่ะ มันเป็นเรื่องของอนาคต ตอนเนี้ยขอกินไว้ก่อน
หมดแล้ว
โอเค โอเคนะทุกคน
หมดแล้ว
ปล่อยเด็กๆพักผ่อนดีกว่า จะกินเยอะกว่านี้ไม่ได้เพราะขณะนี้เวลา สามทุ่มครึ่งแล้วค่ะทุกคน
ก็สามทุ่มเวลาปกติ
เวลาอาหารปกติใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ แต่มันจะไม่ปกติสำหรับพวกเรา
คือวันเนี้ยวันเนี้ยจะไม่กินอ่ะ วันเนี้ยอาหารถาดสองถาดนั้นจะไม่ ต้องเวลาเพราะว่าได้ขนมกับยาย่ามา
สองถาดอะ ไม่จริง เมื่อวานนะก็ให้ขนม ก็ยังไปกินถาดหมดอยู่ดี
มันไม่มีอะไร หมดแล้วหมดก็คือหมด
หมดจ้ะ จบปิ๊งนะ
ในบาร์
จบปิ๊งฮะ
จะปิ้งจะปิ้ง